สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องคือเก่ากับบรรยากาศช่วงแลงๆเด้อจ้าช่วงเจ็ดโมงแลงพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ห้าวันอาทิตย์เด้อจ้า วันที่ห้ากุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้อง สาวหม่องกับพาพี่น้องมาติดตามอัปเดตแบล็คเบอร์รี่เด้อจ้าระยะสุกเขียว ระยะสุกแล้วก็ระยะเขียวกับระยะดอกเนาะพี่น้องที่สาวหม่องถ่ายเบิ่งแต่หน้านี้เนาะอันนี้ระยะเขียวจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งระยะเริ่มเข้าสีแล้วก็สิเป็นสีดำแบล็คเบอร์รี่นี่สีดำเด้อพี่น้องสีแหล่สีม่วงนี่กำลังเริ่มเข้าสี แต่ว่าสีนี้น่ากินสุดๆเลยเนี่ยสีแบบเสียน่ากินน่ากิน บรรยากาศเป็นฮ้อนๆพี่น้องฟ้าครึ้มคือฝนสิตกนี่ละ หลังจากเมื่อวานนี้สาวหม่องยากเนาะไปติดธุระพี่น้องก็เลยบ่ได้ลงคลิป ก็เลยภาวะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้อัปเดต แบล็คเบอร์รี่จ้า อันนี้ step สองนะจ้า step สองหลังจากเข้าสีชมพูหรือว่าสีแดงแล้วก็เริ่มเข้าสีดำเด้อพี่น้องต้องดำปื้อๆพุ่นนะจ้ะ ดำคล้ายๆหน่วย หมอนพุ่นน่ะ นี่จ้ะระยะนี้อุ้ยน่ากินครับพี่น้องน่ากินน้ำบ่ กำลังสิเริ่ม พื้นที่หลังบ้านเล็กๆเด้อนะจ๊ะแต่ว่าก็ปลูกได้ อันนี้ระยะเริ่มเป็นหน่วยขึ้นมาเดี๋ยวสมองใส่เบิ่งไกลๆนี่พี่น้องนี่ระยะเริ่มเป็นหน่วย ตระกูลเดียวกันกับต้นกุหลาบละสิสมองว่านะ ต้นกุหลาบชัดๆเลยจ้ะเพราะว่าก็คือกุหลาบแล้วพี่น้องเบิ่งหนาม หนามคมคักไกลบ่ได้เลยจ้ะใบบ่ว่าแต่ใบบ่ว่าแต่ลำต้นบ่ว่าแต่หนามคือดอกกุหลาบเปียบ ตระกูลเดียวกันกับกุหลาบนั่นล่ะที่สาวหมองว่านะเพราะว่ามันคือกันหลายพี่น้อง หน่วยดอกกุหลาบก็เป็นแบบนี้คือกันจ้ะแต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่เท่านี้เนาะ ก็กินได้คือกัน เสียงนกกี้พีคองฝนสิตกด้วยนะพี่น้อง ปลูกแค่หกเงาจ้ะก็ได้กินอันนี้ระยะเริ่มแรกเพิ่นล้นจากดอกเนาะดอกบานแล้วก็ล้นจากดอกก็สิมาเป็นแบบนี้ แล้วก็มาเป็นแบบนี้ระยะที่สอง ระยะที่สามระยะแรก โอ้บ่แม่นพี่น้องเราจะเลี้ยงระยะให้เบิ่งเด้อระยะดอกจูมพวกสาวหมองกะเว้าลิ้นพันกันบ่ได้ถ่ายคลิปเมื่อวานนี่มัวเลยจ้ะ อันนี้ระยะแรก อันนี้ระยะสอง อันนี้ระยะสามจ้ะนี่ เป็นปุยๆจะเป็นระยะสาม กล้องก็บ่โฟกัสอีกแล้วพี่น้อง ระยะสามนี่ระยะสามกับระยะสี่ นี่ พอระยะสี่ก็สิเริ่มตรงขึ้นใหญ่ขึ้น เป็นระยะที่ห้า ระยะที่ห้าก็สิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องนี่ นี่จ้ะระยะที่ห้า ระยะที่หกนี่ก็เริ่มเข้าสี เริ่มเริ่มออกสีเฟือดๆแน่จะเข้าออกสีแดงๆแน่นะจ้ะแบบนี้จ้ะพี่น้องนี่ นี่ตามระยะเลยจ้ะ สุกบ่พร้อมกันนะพี่น้องแก่บ่พร้อมกันพร้อม ก็อยากอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำเสนอว่าคืบหน้าไปฮอดไสแล้วเนาะปลูกพื้นที่หลังบ้านเล็กๆแต่ก็เต็มไปด้วยผลไม้หลากไม้บ่ว่าแต่ผลไม้เด้อพี่น้องพืชผักหมู่นั้นก็มีหลากหลายจ้ะ ปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเฮา นี่หน่วยนี้แฮ่งน่ากินโอ้ยอยากเด็ดกินหลายพี่น้องแต่ว่าส้มปิด เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ดำหน่วยสีนี้ยังส้มอยู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางพู้นอีก ถ่ายยามมื้อแลงกล้องก็บ่ค่อยโฟกัสดอกพี่น้องเดี๋ยวสมองขอตัดภาพไปทางพู้นเด้อจ้ะ เป็นให้ดกพี่น้อง เป็นดกเติบอยู่ แต่ละช่อนี่บ่แม่นช่อดกๆค่อยๆพู้นน่ะ ดกดก หักหลายคัก ดกแฮ่งมีแต่หน่วยงามๆพี่น้องเบิ่ง น่ากินอีหลีจ้ะ น่ากินมากๆเลย หน่วยนี้แฮ่งกำลังน่ากินเลยพี่น้องนี่ หน่วยนี้แฮ่งน่ากินคักพี่น้องเบิ่ง หน่วยบ่แม่นหน่วยน้อยเด้อจ้ะหน่วยใหญ่เติบอยู่พี่น้องเบิ่งน่ากินบ่ นี่ ก็จะหวานฉ่ำดีนี่ คุณนะพี่น้องหน่วยทั้งคุณอีก หน่วยทั้งปีก็หวานฉ่ำ โอ้เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเบิ่ง เป็นตาแซ่บแฮง โอ้ อยากกินหลายเด้แต่บ่ทันได้สุกพี่น้องอดใจก่อน หน่วยนั้นนกกินยังว่าบ่ทันนกซ้ำพี่น้องนกกินของสาวหม่องก่อนจั่งซั้นสาวหม่องก็สิได้ซิมอยู่ นี่ บ่ได้ดูแลหยังมากมายพี่น้องปลูกธรรมดาจ้ะปลูกแบบธรรมดาใส่ฝุ่นขี้งัว ฉีดน้ำส้มควันไม้แต่ส่วนมากบ่ค่อยมีแมลงรบกวนดอกพี่น้องแต่ว่าสิมี ศัตรูพืชอย่างอื่นที่รบกวนก็คือนกเด้อพี่น้องถ้าหน่วยสุกแล้วนกมักมาจิกกิน ถามว่าแมงกัดบ่บ่กัดเลยจ้ะ นี่แมงบ่มีใบกัดเลยพี่น้อง ถามว่าเป็นเชื้อราบ่บ่เป็นจ้ะปลูกธรรมชาติแฮ่งฮ้อนแฮ่งดกแฮ่งดีพี่น้อง เพิ่นมักอากาศร้อนเด้อจ้ะ นี่ใบจะบ่มีรอยแมงกัดแม้แต่นิดเดียวเลย สาวหม่องขอเว้าได้เลยแล้วก็บ่ได้ใส่สารเคมีเลยพี่น้องบ่ได้ฉีดยาอิหยังทั้งสิ้นฉีดแต่น้ำส้มควันไม้ ถึงบ่ฉีดก็บ่มีหยังกัดจ้ะ นี่ระยะดอกมัน ปลูกได้ส่ำนี้เป็นหน่วยก็ดีแล้วพี่น้องนี่ลักษณะ ต้นแบล็คเบอร์รี่ส่ำนี้ละท่านผู้ชมท่านใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งไว้เด้อพี่น้องแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ไปนำกันสาวหม่องก็เพิ่งศึกษาเรียนรู้คือกันจ้ะก็บ่ได้มีแนวทางอิหยังที่ว่า แนะแนะแนวพี่น้องดอกจ้ะแบบปลูกบานๆนะพี่น้องซื้อมาก็ปลูกแบบบานๆบ่ได้มีพิธีรีตองอิหยังปลูกแบบขุดหลุมก็ฝังซื่อๆจ้ะบ่ได้รองพื้นบ่ได้อิหยังทั้งสิ้น แบบขุดปลูกดินซื่อๆนะจ้ะบ่มีรองหลุมหยังดอกพี่น้อง บัดเพิ่นใหญ่แตกยอดเขย่าฝุ่นขี้งัวมาโรยแล้วก็รดน้ำเปียกเอาเฟียงเฟียงข้าวนะจ๊ะมากลบหลุมแค่นั้นละพี่น้อง เพิ่นก็สิเป็นหน่วยให้เราได้งามดก เดี๋ยวให้มันแหล่ๆกว่านี้ก่อนเดี๋ยวสาวหม่องสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อจ้า โอ้ยมาสะอ่อนหลายพี่น้องสะอ่อนพวงนี่ ของจริงนี่น่ากินเด้อจ้ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อเป็นคลิป ให้ถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่าระยะสุกแล้วก็ระยะกำลังสิเข้าสีดำระยะใกล้สิกินนี่เป็นแนวใดเนาะพี่น้อง ก็ฝากไปนำเด้อจ้าช่องสาวหม่อง Channel เนาะพี่น้องก็ฝากไปในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนำเด้อคลิปคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปส่ำนี้ละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีจ้า